สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง12คนค่ะ สวัสดีเพื่อนอิง สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีแม่และพี่พรค่ะทักทายจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะพี่ยูกิ สวัสดีน้องสาวนะคะ สวัสดีพี่ฟ้าค่ะ สวัสดีพี่เปียกค่ะ ไปไหนยูกิไปรับพี่สาวจ้า สวัสดีพี่เชอรี่นะคะ สวัสดีคุณยูทิตาฮักสวัสดีค่ะกล่องสั้นจักหน่อยเด้อค่ะกำลังขี่รถจ้า อีหลาไปไสสวัสดีแม่เมยเด้อจ้ากำลังไปหาพี่สาวจ้าแม่ สวัสดีพี่สาวนะคะ สวัสดีพี่น้อง249คนค่ะ ดีจ้าน้องยูกิคือตาฮักแท้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกสาวไปไหนคะกำลังไปรับพี่สาวค่ะ FC กาญจนบุรีน่ารักมากๆเลยชอบขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้ายี่หลาแม่อุ้มพ่อตุ่มสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่พัชรานะคะ ไปไสลูกไปรับพี่สาวค่ะ เจอกันในไลฟ์สดจ้าน้องสาว เจอกันนะคะ สวัสดีน้องหลาสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่เพ็ญศรีนะคะ
เห็นอะไรอยู่คลิป
คิดถึงจังเลยคิดถึงมากๆค่ะ แม่ได้กดติดตามไว้บ่
ซองบ่
น่ารักแท้น้องยูขอบคุณค่ะสวัสดีพี่น้องฟังลาวพร้อมค่ะ
ซองเอาแล้ว
ไม่สวย สวัสดีพี่เต้ย สวัสดีค่ะแม่กำลังไปหาพี่สาวจ้า สวัสดีลูกสาวยูกิสวัสดีพ่ออู๊ดค่ะ น่ารักขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่น้อง306คนค่ะ น่ารักเกิน สวัสดีพี่ทอฟฟี่ค่ะ ฮันเดขึ้นแล้ว แง่กองสัน สวัสดีครับคนเก่ง สวัสดีพี่ดีเจวักค่ะ คิดถึงมากๆค่ะ ไม่ได้เจอกันนานแล้ว เอาฟิลเตอร์ออกหน่อยไม่ได้ค่ะพี่เต้ยอย่าแกล้งน้อง FC กำแพงเพชรครับ สวัสดีค่ะ ร้องเพลงให้ฟังแหน่ค่ะ คิดถึงพี่ยูกิจังเลยค่ะ คิดถึงค่ะ คิดถึง คิดถึงมากค่ะพี่ทอฟฟี่ สวยมากเลยยูกิขอบคุณนะคะ สวยน่ารักจ้าลูกสาวหล่าขอบคุณค่ะ ผมตรงแล้วดูเป็นสาวมาก ว้าว ผมตรง ไปไหนน้อหนูยูกิลูกกำลังไปรับพี่สาวจ้า อีหล่าน่ารักเสมอเนาะสวัสดีค่ะ มื้อนี้ผมสวยแท้คุณยู
ไปสายอยู่ร้านแม่พาไปใส่
มื้อนี้อีแม่พาไปเฮ็ดอยู่ร้านค่ะ เย่น้องยูกิมาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ รอวันทอง เจอกันในไลน์นะคะ อยากให้ถึง8 90เร็วๆจะได้เบิ่งอีหล่าคิดฮอดหลาย มื้ออื่นก็มีไลฟ์สดเด้อค่ะล่ะมาไลฟ์ในกลุ่มปิดของจงไฟแพรสารแหน่โชว์ค่ะพี่น้อง กลุ่มปิดไม่กำหนดราคานะคะ พี่น้องไลฟ์มื้ออื่นเด้อค่ะ มื้อนี้พี่น้องผู้ใดที่อยากเข้ากลุ่มยังทันอยู่เด้อค่ะ หลงรักอีหล่าเบิดใจเบิ่งไลฟ์สดวนไปวนมาบ่เคยเบื่อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ รอดูวันทองค่ะ เจอกันนะคะ FC เชียงรายขอรายงานตัวครับคนสวย สวัสดีค่ะ อย่าลืมพาพี่สาวไลฟ์สดด้วยนะ อยากเห็นมากจะน่ารักมันยูกิเปล่าได้ค่ะ แต่ว่าอันพี่สาวหนูเราอยากอายกล้อง <laughs> เราบ่กล้าออกนำ เดี๋ยวสิถ่ายรูปอันลงนำกันอยู่จ้า สวัสดีคุณเนตรวิไลสวัสดีค่ะหนองคายร้อนมากเลยฮะอยู่นี่ก็ร้อนจ้าร้อนแรงแรงค่ะคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ เดินทางปลอดภัยนะน้องสาวขอบคุณค่ะพี่เชอรี่ รอดูใครเป็นขุนช้างเซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์หัวเหม่งของแม่แม่เหมยมันเป็นนำกล้องจ้า น้องยูน่ารักขอบคุณค่ะ สวัสดีลูกสาวหล่าสวัสดีค่ะอีแม่ ทะเบียนรถหยัง5384จ้า
เรียนป้ายแดง
ทะเบียนป้ายแดงค่ะ
แม่แท้
ตามไปทุกไลฟ์ที่มีหลาอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ป้าชอบหนูมากๆลูกชัดเจนมากขอบคุณนะคะป้า เราดูวันทองนะคะ เจอกันค่ะ วันนี้หัวเหม่งจะสวยค่ะ มันเป็นนำกล้องจ้า เอากล้องไว้ไกลเย่ น่ารักที่สุดพี่สาวหนูขอบคุณนะคะ
มันมีเส้นใหญ่มัน
ไปกับใครคะคนสวย มากับอีพ่ออีแม่จ้า ติดตามทุกไลฟ์เด้อลูกหลาขอบคุณค่ะ เดอะมนต์สาลิกาหายไปเนาะ <laughs> สุวรรณจะคืนลูกยูขอบคุณนะคะ ไอตาสวัสดีค่ะ พี่ตั้มน่ารักไหมไดโนเสาร์บนหน้า ลงมาขึ้นนี่มาวันที่5มื้ออื่นค่ะ วันที่5ไอต้าวันทองอุ้ยตื่นเต้นมากพี่ FC ชลบุรีรายงานตัวจ้า สวัสดีค่ะ มาเที่ยวทางนี้ค่ะ เย็นสบายมาก2 องศาป้า2 องศา <laughs> จั่งได้อาบน้ำได้จ้า แต่อยู่ไทยหนาวกันจักองศาก็
18 องศาอยู่กี่บาท
18 องศาก็ยังอั่นขี้คร้านอาบน้ำจ้า สัก2 องศา <laughs> คือสิบูบูคูอยู่ในห้อง รถใหม่น้องใช่โตโยต้ายาริสเปล่าคะ ใช่ค่ะ
ยาริสเอที
ยาริสเอทีฟค่ะ
สปอร์ต
บุ้ยซื้อเต็มเลยแม่อะไร
มันมีหลายรุ่น
8 8 9 10รอดูวันทองจ้า เจอกันนะคะ เดินทางอย่างปลอดภัย <laughs> กองสัน เดินทางอย่างปลอดภัยจ้าลูกยูขอบคุณนะคะ อิหยัง
ไปเปล่า
เอาอีแม่ออกกล้องนำแหน่ แม่ออกบ่
แม่กำลังกิน
อ๋อสิออกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บอก แล้วเดี๋ยว เอ้ยไปได้
สิบ่ได้ให้นำวันทองอีกซะเนาะ <laughs> เบิ่งเรื่องอีหลีก็อินนำจ้าอินนำ
กินเลย
วันทองไม่ใช่หญิงสองใจ อีหล่าไปไสน้อไปรับพี่สาวจ้า
เงินมานี่ ออกมาได้บ่ ยังไม่ได้
ตอนนี้พี่มาชัยภูมิจ้าน้องยูกับช่วงค่ำๆเดินทางปลอดภัยนะคะพี่
ผู้ใด
พี่ฟ้า
แล้วคนใส่
สิออกบ่นี่เพิ่นถามหา